พุทธวจนอริยวินัย สามร้อยเก้า วันอุโบสถต่างกัน สี่ร้อยหกสิบ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก็วันอุโบสถของพวกภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้เป็นวันสิบสี่ค่ำ ของพวกภิกษุอาคันตุกะเป็นวันสิบห้าค่ำ ถ้าพวกภิกษุเจ้าถิ่นมีจำนวนมากกว่าพวกภิกษุอาคันตุกะ พึงอนุวัตตามพวกภิกษุเจ้าถิ่น ถ้ามีจำนวนเท่ากัน พวกภิกษุอาคันตุกะ พึงอนุวัตตามด้วยภิกษุเจ้าถิ่น ถ้าพวกภิกษุอาคันตุกะมีจำนวนมากกว่าพวกภิกษุเจ้าถิ่น พึงอนุวัตตามพวกภิกษุอาคันตุกะ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ดูกรภิกษุทั้งหลาย อนึ่งวันอุโบสถของพวกภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้เป็นวันสิบห้าค่ำ ของพวกภิกษุอาคันตุกเป็นวันสิบสี่ค่ำ ถ้าพวกภิกษุเจ้าถิ่นมีจำนวนมากกว่าพวกภิกษุอาคันตุก พึงอนุวัตตามพวกภิกษุเจ้าถิ่น ถ้ามีจำนวนเท่ากัน พวกภิกษุอาคันตุกะพึงอนุวัตตามพวกภิกษุเจ้าถิ่น ถ้าพวกภิกษุอาคันตุกะมีจำนวนมากกว่าพวกภิกษุเจ้าถิ่น พึงอนุวัตตามพวกภิกษุอาคันตุกะ สี่ร้อยหกสิบสอง ดูกรภิกษุทั้งหลาย อนึ่งวันอุโบสถของพวกภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้เป็นวันหนึ่งค่ำ ของพวกภิกษุอาคันตุกะเป็นวันสิบห้าค่ำ ถ้าพวกภิกษุเจ้าถิ่นมีจำนวนมากกว่า พวกภิกษุเจ้าถิ่นไม่ปรารถนาก็ไม่ต้องให้ความสามัคคีแก่พวกภิกษุอาคันตุกะ พวกภิกษุอาคันตุกะต้องให้ความสามัคคีแก่พวกภิกษุอาคันตุกะ พวกภิกษุอาคันตุกะพึงไปนอกเสีมาแล้วทำอุโบสถเถิด ถ้าจำนวนเท่ากัน พวกภิกษุเจ้าถิ่นไม่ปรารถนา ก็ไม่ต้องให้ความสามัคคีแก่พวกภิกษุอาคันตุกะ พวกภิกษุอาคันตุกะพึงไปนอกสีมาแล้วทำอุโบสถเถิด ถ้าพวกภิกษุอาคันตุกะมีจำนวนมากกว่า พวกภิกษุเจ้าถิ่น พึงให้ความสามัคคีแก่พวกภิกษุอาคันตุกะ หรือพึงไปนอกสีมา สี่ร้อยหกสิบสาม ดูกรภิกษุทั้งหลาย อนึ่งวันอุโบสถของพวกภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้เป็นวันสิบห้าค่ำ ของพวกภิกษุอาคันตุกะเป็นหนึ่งค่ำ ถ้าพวกภิกษุเจ้าถิ่นมีจำนวนมากกว่าพวกภิกษุอาคันตุกะ พึงให้ความสามัคคีแก่พวกภิกษุเจ้าถิ่น หรือไปนอกสีมา ถ้ามีจำนวนเท่ากัน พวกภิกษุอาคันตุกะพึงให้ความสามัคคีแก่พวกภิกษุเจ้าถิ่น หรือพึงไป วันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ พรุ่งนี้มาต่อ สามร้อยสิบ คัมภีร์มหาวรรคภาคหนึ่ง วินัยปิฎกเล่มที่สี่ครับ